สวัสดีครับ สวัสดีรอบดึกนะครับผม ของคืนวันศุกร์นะครับเนาะสวัสดี FC น้องคำหล้านะครับผม พบพ้อกันคือเก่านะครับกับช่อง หนุ่มอุบล ชาแนลนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมกะมี ข่าวๆมาแจ้ง พี่น้อง FC นะครับสำหรับแฟนคลับของน้องคำหล้านะครับผม ซึ่งนะครับผม ก็จะเป็น เรื่องนะครับผม ของน้องคำหล้านะครับผม ที่จะ สร้างบ้านพักนะครับผมที่จะสร้างบ้านพัก สำหรับ ให้ น้องคำหล้าอยู่นะครับผม ในช่วงที่ วงบ่ได้ ออกเดินสายหรือว่าในมื้อที่บ่มีงานนะครับผมก็จะได้อยู่ได้เซานะครับเนาะ สำหรับนะครับผม เรื่องบ้านของน้องคำหล้านะครับก็ได้รับฟังมาจาก การไลฟ์สดของวงหมอลำเพชรลำเพลินเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่น นะครับอยากสร้างบ้านให้น้อง คำหล้าอยู่นะครับในช่วงที่ วงบ่ได้ออกงานเนาะครับเนาะ แล้วก็ สำหรับอยู่ ใกล้นะครับผมอยู่ใกล้กับแม่พรเนาะครับเนาะก็คืออยู่ที่สำนักงานนะครับผมสำนักงาน วงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เป็นหยังนะครับผมคือต้อง มาสร้างที่พักสร้างบ้าน ให้น้องคำหล้านะครับผมก็คือนะครับผมตอนนี้นะครับ น้องคำหล้า กะ ได้อาศัยอยู่กับ แม่สุภาพเนาะครับเนาะกับคุณย่าสุภาพเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ วง สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ทันได้เปิดฤดูกาลเนาะครับเนาะคุณย่าก็ ยังอยู่บ้านนะครับเนาะแต่หลังจากนะครับผมวันที่ 23 ที่ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็จะได้ ออกเดินสายนะครับออกเดินสาย แล้วก็คุณย่าสุภาพก็สิบ่ได้อยู่บ้านเนาะครับเนาะหลังจากที่วงออกเดินสายแล้วก็สิบ่มีคนอยู่บ้านนะครับ ทีนี้น้องคำหล้าล่ะครับสิไปอยู่ไสนะครับเนาะสิไปอยู่ไส ซึ่งก็มีหลายแนวทางมีหลายทางเลือกนะครับผม ก็คือนะครับผม ก็เห็นน้องว่านะครับผม จะออกไป เช่าห้องพัก อยู่ก่อนบ่นะครับผม หรือว่านะครับผม หรือว่าจะมาสร้างบ้านพัก อยู่ที่สำนักงานนะครับ ก็มีอยู่สองทางเลือกนะครับเนาะแต่ว่าFC ส่วนใหญ่นะครับผม FC ส่วนใหญ่ ก็ อยากให้น้องคำหล้านะครับผม อยู่ใกล้ๆกับ หมู่นะครับ อยู่ใกล้กับหมู่ อยู่ใกล้กับแม่พรนะครับ เพราะว่าห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ คือถ้าไปเช่าบ้านพักหรือว่าเช่าที่พักอยู่ข้างนอกนะครับผม กะสิไกลหูไกลตาหมู่นะครับผม บ่มีหมู่มีเพื่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็จักสิอยู่สิกินจั่งใดนะครับ ก็เลยนะครับผม แฟนคลับ FC ก็เลยมองว่าน่าจะต้องสร้างบ้านพักให้น้องคำหล้านะครับผม อยู่ในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนี่แหละครับผม แต่ที่นี่ก็ยังติดปัญหาอยู่นะครับ ก็ยังติดปัญหาอยู่ก็คือเรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินนะครับผม ซึ่งน้องคำหล้าเองก็เพิ่นก็บ่ทันได้มีเงินเก็บหลายนะครับ ยังทันได้มีเงินเก็บหลาย เพราะว่าก็เพิ่งจะไลฟ์สดไปแค่ประมาณ 5-6 EP เนาะครับเนาะ ก็เงินเก็บก็บ่ทันได้มีนะครับ เพราะว่าการสร้างบ้านนะครับผม หลังน้อยๆนะครับผม อยู่ในสำนักงานนี่ก็ต้องใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 2 ถึง 3 แสนนะครับ 2 ถึง 3 แสนนะครับ ก็เลยเฮ็ดเลยบ่ได้นะครับ เฮ็ดเลยบ่ได้ เฮ็ดปุ๊บปั๊บเลยบ่ได้นะครับผม ก็ต้องเก็บเงินก่อนนะครับ ก็ต้องเก็บเงินก่อน แต่นะครับผม แต่ที่นี่ก็มี FC ใจดีหลายนะครับ FC ใจดีหลายคนนะครับผม หลายท่านนะครับผม ซึ่งจะสนับสนุนสร้างบ้านให้น้องคำหล้านะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีหลายคนโอนเข้าไปแล้วล่ะครับ หลายคนโอนเข้าไปแล้วนะครับผม ซึ่งนะครับผม ทาง FC นะครับผม เพิ่นก็สิระดมทุนนะครับผม เพื่อสร้างบ้านให้กับน้องคำหล้านะครับเนาะ สิได้หลายได้หน่อยส่ำใดนะครับผม ก็ต้องรอติดตามกันเนาะครับเนาะ ก็ต้องสนับสนุนกันไปนะครับ แต่ผมว่า FC นะผมน่าเห็นหลายคนนะครับผม ก็จะซอยสนับสนุนอยู่หลายบาทนะครับผม เป็นพันเป็นหมื่นก็มีนะครับเนาะ งบประมาณประมาณ 2-3 แสนนี่ ผมว่าน่าจะบ่ยากนะครับผม สำหรับ FC ของน้องคำหล้าน่าจะซอยกันสนับสนุนได้หลายนะครับ ซอยกันสนับสนุนได้หลาย เพราะว่าก็เห็นหลายคนคอมเมนต์เข้าไปนะครับเนาะ ว่าพร้อมที่จะโอนซอยนะครับ พร้อมที่จะโอนซอยนะครับเนาะ ในการเฮ็ดบ้านนะครับผม ให้น้องคำหล้านะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีที่ FC เพิ่นยังมีความเมตตา มีน้ำใจนะครับเนาะ ก็คือเพิ่นก็สงสารนะครับเนาะ เพราะว่าน้องก็บ่ทันได้มีหม่องอยู่หม่องพักเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเนาะ ตอนนี้ก็อาศัยทางคุณย่าสุภาพอยู่ ทางคุณย่าสุภาพนอนอยู่นะครับเนาะ ซึ่งหลังจากนี้นะครับผม หลังจากที่สาวน้อยเปิดวงไปแล้ว ก็ต้องหาที่พักที่อยู่ใหม่นะครับเนาะ แต่ว่าก็ จั่งใดก็น่าจะสร้างบ่ทันนะครับผม ในช่วงนี้นะครับเนาะ ด้วยทุนเองเนาะครับเนาะ ถ้ามีเงินน่ะก็สามารถเฮ็ดได้เลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้มีเงินก็กว่าสิรวบรวม กว่าสิสะสม กว่าสิระดมทุนได้นะครับเนาะ ก็น่าจะอีกโดนอยู่ครับ น่าจะอีกเป็นเดือน 2 เดือนพู้นล่ะครับ กว่าจะแล้วเนาะครับเนาะ ถ้าแม่นมี FC เพิ่นซอยนะครับเนาะ แต่ผมมองว่านะครับเนาะ ก็น่าจะให้ FC นี่แหละครับผม ซอยสนับสนุนนะครับ แต่ว่าก็คือบ่ต้องรอให้มันได้เงินเป็น 2-3 แสนหรอกครับ คือมีเท่าใดก็ต้องทยอยสร้างไปก่อนนะครับ ทยอยสร้างไปก่อน บ่ว่าสิได้ส่ำใดนะครับเนาะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไป ผมว่าก็บ่น่าสิเกินเดือน บ่น่าสิเกิน 2 เดือนนะครับ ก็น่าสิแล้วนะครับเนาะ ถ้าแม่นรอให้ได้เงิน 2-3 แสนนี่ก็ มันก็สิเสียเวลาไปนะครับเนาะ ผมว่าถ้ามีเท่าใดก็เฮ็ดไปก่อน เฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วก็เฮ็ดให้พี่น้อง FC เพิ่นเห็นนะครับ เฮ็ดให้พี่น้อง FC เพิ่นเห็นก็คือเอาเสามาตั้งไว้ก่อนก็ได้ครับ เอาเสามาตั้งไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ถ่ายคลิปลงไปนะครับ อันนี้เป็นไอเดียนะครับผม แล้วก็ถ่ายคลิปลงไปให้ FC เพิ่นเห็นทุกมื้อนะครับผม ความคืบหน้าของการสร้างบ้านนี่ ผมว่ามันก็สิมีคนลิโตน มีคนสงสารนะครับผม มีคนเมตตานะครับผม ซอยโอนเงินเข้าไปสนับสนุนให้นะครับ ให้น้องคำหล้าครับ ผมว่าดีบ่ดีอาจสิได้เร็ว อาจสิได้เร็วนะครับผม อาจสิได้เร็ว เพราะว่าแฟนคลับ FC เพิ่นเห็นนะครับเนาะว่าโอนมาแล้วเฮ็ดจริงนะครับเนาะ โอนมาแล้วเฮ็ดจริง บ่แม่นรอให้ครบ 2-3 แสนก่อนจึงเฮ็ดนะครับเนาะ เพิ่นบ่เห็นนะครับ ผมว่าต้องเฮ็ดให้ FC เห็นนะครับ เพิ่นก็สิได้ซอยโอน ซอยโอนเข้าไปทุกมื้อนะครับผม ผมว่าแป๊บเดียวก็แล้วนะครับ บ่น่าสิเกินความสามารถของ FC หรอกครับ บ้านหลังน้อยๆ หลังละ 2-3 แสนนี่นะครับ ผมว่า จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับผม เข้าไปซอยสนับสนุนนะครับผม ให้น้องคำหล้าได้มีบ้านอยู่เร็วๆนะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็เปิดฤดูกาลแล้วนะครับเนาะ บ่ทันได้มีหม่องอยู่อยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นตาลิโตนอยู่ครับ ก็จั่งใดก็ฝาก FC เข้าไปซอยกันสนับสนุนนะครับผม บ่ว่าสิสนับสนุนทางใดก็แล้วแต่นะครับ บ่ว่าสิเป็นทางซอยซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิด อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับมื้ออื่นนะครับเด้อ มื้ออื่นผู้ใดที่ตามน้องคำหล้าไปกลุ่มปิดของวงหมอลำเสียงอีสานนะครับผม ก็สามารถเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับผม ที่เพจหมอลำเสียงอีสานนะครับผม แล้วก็หลังจากจบนั่นก็มีต่อนะครับผม มีต่อในวันที่ 12 นะครับ เป็นวันเกิดของน้องคำหล้าเองนะครับ อันนี้ก็ทางหมอลำเพชรลำเพลินมันก็จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม อันนี้ผู้ใดจะเข้าไปร่วมแสดงความยินดีในงานวันเกิดน้องคำหล้าก็สามารถเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับผม ที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ จั่งใดก็ฝากช่องหนุ่มอุบล ชาแนลไว้นำแหน่เด้อครับ ถ้ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับหมอลำก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ